การปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ เป็นสิ่งที่ดี และเป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคง จนกลายเป็นคุณลักษณะที่ยั่งยืน เพราะเด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่จะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว
สวัสดีนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูกฤษณรัตน์เหมาลานะครับ ครูแนทนะครับ วิชาการงานอาชีพนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับอ่านะครับ มาพบกับวิชาการงานอาชีพอีกแล้วนะครับ นะครับ หน่วยการรู้ที่สองนะครับ อาหารและโภชนาการนะครับ การจัดอาหาร ให้สมาชิกในครอบครัวและการเตรียมการประกอบอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ตอนนี้เราเรียนกันอยู่ใน นะครับ หัวข้อนี้กันนะครับ นะครับ เราค้างอยู่นะใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่แล้ว นะครับ เราจะในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ ตัวอย่างการวางแผนนะครับ การทำข้าวผัดไข่นะครับ ตัวอย่างการวางแผนการทำข้าวผัดไข่นะครับ อ่ะเราไปดูนะครับ วัตถุดิบนะครับ และเครื่องปรุงก่อนนะครับ นักเรียน ก็จะมี ข้าวสวยนะครับ ไข่ไก่ แตงกวานะครับ มะเขือเทศนะครับ ต้นหอม กระเทียมนะครับ น้ำตาล น้ำปลา และน้ำมันพืชนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบนะครับ นักเรียน นี่ก็คือวัตถุดิบในการ จะทำข้าวผัดไข่นะครับ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบแล้วเรา ไปดูตรงที่เป็นอาหารสดกันบ้างครับ อ่านะครับ เราแยกออกมาเป็นอาหารสดนะครับ จากวัตถุดิบนะครับ อาหารสดนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นอาหารสดจากวัตถุดิบก็มี ไข่ไก่นะครับ แตงกวานะครับ มะเขือเทศนะครับ และต้นหอมนะครับ นักเรียน นี่ก็คืออาหารสดที่เราแยกออกมาจาก วัตถุดิบนะครับ พอมีอาหารสดแล้วก็ต้องนะครับการเลือกซื้ออาหารสด อ่านะครับคราวนี้มาดูการเลือกซื้ออาหารสดบ้าง ไข่ไก่เราจะเลือกซื้อยังไงได้บ้างครับก็คือนะครับ ไข่ไก่นะครับเลือกเปลือกไม่ร้าวหรือแตกนะครับ มีเปลือกนะครับเปลือกมีสีนวลนะครับหรือมีเปลือกนวลนะครับ นะครับเปลือกมีนวลนะครับ คล้ายแป้งเคลือบผิวไข่ไก่นะครับ คือนะครับที่เราต้องเลือกนะครับคือที่สำคัญก็คืออย่าให้แตกร้าวนะครับและเปลือกมีนวลนะครับคล้ายแป้งนะครับเคลือบ ผิวไข่ไก่อยู่นะครับ ต่อไปบ้างครับแตงกวาเราจะเลือกซื้อแตงกวายังไงดีนะครับแตงกวานะครับมีนะครับ ต้องผิวนวลนะครับมีสีเขียวนะครับ ผิวไม่เหี่ยว นะครับหรือมีรอยเน่านะครับ ผิวไม่เหี่ยวหรือมีรอยเน่านะครับต้องเลือกดูให้ดีนะครับแตงกวานะครับนักเรียน ต่อไป นะครับ มะเขือเทศอ่ามาถึงมะเขือเทศตรงนี้บ้าง เราจะเลือกซื้อกันยังไงดีนะครับ สีแดงสดนะครับ ผิวของผลมะเขือเทศนะครับ ต้องลื่นและเป็นมันวาวนะครับ ไม่เหี่ยวเนื้อแน่นนะครับ ขั้ว นะครับที่ขั้ว มีสีเขียวสดนะครับ นะครับสีแดงสดนะครับผิวนะครับของผลมะเขือเทศนะครับต้องลื่นนะครับเป็นมันวาวนะครับไม่เหี่ยวเนื้อแน่นนะครับที่ขั้วมีสีเขียวสดนะครับนักเรียนนี่ก็คือการเลือกซื้อมะเขือเทศนะครับ อย่างสุดท้าย ต้นหอมนะครับ ต้นหอมนะครับ ใบ สีเขียวสดนะครับในการเลือกซื้อ ปลายใบนะครับไม่หงิกงอนะครับปลายใบของใบตรงนี้นะครับไม่หงิกงอนะครับโคนนะครับต้นมีสีขาวนะครับโคนต้น มีสีขาวนะครับที่สำคัญนะครับไม่เหี่ยวนะครับ นี่ก็คือ การเลือกซื้อนะครับมีวัตถุดิบ อาหารสดนะครับที่เราแยกออกมาจากวัตถุดิบแล้วพอนั้นเสร็จเรามาดูการ เลือกซื้อนะครับว่าเราจะเลือกซื้ออย่างไรนะครับ นี่ก็คือการวางแผนนะครับ ต่อไป นะครับ ต่อไปนะครับ การเตรียมนะครับ วัตถุดิบนะครับ การเตรียมวัตถุดิบเครื่องปรุงและอุปกรณ์ในการทำข้าวผัดนะครับ หนึ่งนะครับ ไข่ไก่ นะครับ ไข่ไก่ ไข่ไก่นะครับ ล้างให้สะอาด ใช่ไหมครับ ไข่ไก่ล้างให้สะอาดนะครับ ตอกใส่ถ้วยนะครับ ตีไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากันนะครับ แตงกวา นะครับ แตงกวาล้างให้สะอาดเช่นกันครับ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำหั่นเป็นชิ้นตามขวางจัด ใส่จาน นะครับ มะเขือเทศนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำเช่นกันนะครับ หั่นเป็นชิ้นตามขวางจัดใส่จานเช่นกันนะครับ ต้นหอมนะครับ ล้างให้สะอาด ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะครับ หั่นเป็นท่อนๆนะครับ ใส่ถ้วยเอาไว้นะครับ กระเทียม บุบพอแตกสามถึง สี่กลีบนะครับ ใส่ถ้วยไว้นะครับ ต่อไป ข้าวสวยนะครับ ตักใส่จานเตรียมเอาไว้นะครับ น้ำตาลน้ำปลาน้ำมันนะครับตวงใส่ ถ้วยให้เรียบร้อยเตรียมเอาไว้นะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการทำข้าวผัดก็เช่น เขียงไม้ มีด จาน ถ้วยนะครับ ช้อนตวงนะครับ กะละมัง กระทะตะหลิวนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ คว่ำไว้นะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ในการทำข้าวผัดนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูการปรุงข้าวผัดกันบ้าง นะครับ การปรุงข้าวผัด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางนะครับ เทน้ำมันนะครับ พืชลงไปเล็กน้อย เมื่อน้ำมันร้อนนะครับ ใส่กระเทียมเจียวนะครับ พอให้เหลืองนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องกระเทียมเจียวพอให้เหลืองนะครับ ระวังอย่าให้ไฟแรงเกินนะครับ เพราะเดี๋ยวจะทำให้กระเทียม ไหม้ได้นะครับ สองนะครับ เทข้าวลงในกระทะนะครับตามด้วยไข่ นะครับแล้วใช้ตะหลิวพลิกกลับไปกลับมาจนไข่สุกนะครับ วิธีนี้ใครอาจจะเทใส่ไข่ไปก่อนก็ได้นะครับหรือใครจะใส่พร้อมกันก็ได้นะครับ ข้อที่สามนะครับ โรยต้นหอมลงไปในกระทะนะครับปรุงด้วยน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็ปิดไฟนะครับแล้วยกลงนะครับ นะครับคราวนี้มาดูการจัดจานนะครับ การจัดจานตกแต่งจานนะครับ ตักข้าวใส่ถ้วยให้เต็มนะครับกดให้แน่นแล้วคว่ำลงในจานนะครับ เอาข้าวนะครับตักใส่ถ้วยแล้วก็กดให้แน่นนะครับแล้วคว่ำลงในจาน นะครับจะได้เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ เรียงแตงกวานะครับและมะเขือเทศบนพื้นที่ว่างนะครับในการจัดจานก็คือเรียง แตงกวาและมะเขือเทศนะครับในพื้นที่ว่างนะครับ ของเราไม่ต้องแกะสลักขนาดนี้ก็ได้นะครับนักเรียน อ่านะครับเดี๋ยวครูมีคลิปตัวอย่างนะครับให้นักเรียนดูในการทำข้าวผัดไข่นะครับหรือเราอาจจะ พลิกแพลงเมนูได้นะครับนักเรียน คือการปรุงนะครับเราไม่จำเป็นต้องตามตามขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวบางทีมีการพลิกแพลงเมนูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ
ส่วนผสมของข้าวผัดไข่ค่ะ ก็จะมีน้ำมันพืช กระเทียมสับ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ต้นหอมซอย ไข่ไก่ แครอทสับ ข้าวสวยเราใช้เป็นข้าวที่เย็นแล้วนะคะ เวลาที่ผัดข้าวจะได้ไม่แฉะค่ะ แล้วก็ส่วนของผักนะคะ ก็จะมีต้นหอม มีแตงกวา มีมะเขือเทศค่ะ เอาไว้สำหรับแต่งจานนะคะ แล้วก็พริกน้ำปลาค่ะ ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ สูตรนี้จะกินได้ประมาณ สองถึงสาม คนนะคะ ตามด้วยกระเทียมที่ตำไว้แล้วค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนเลย พอกระเทียมเหลืองแล้วก็หอมดีแล้วนะคะ เราจะตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ยีไข่ให้แตกเลยนะคะ พอไข่เริ่มสุกข้นแบบนี้นะคะ ให้ใส่ข้าวสวยลงไป ทีนี้ก็ยีข้าวสวยให้แตกเป็นเม็ดๆเลย ค่อยๆยีไปค่ะ ใช้หลังตะหลิวค่ะ ค่อยๆยีแบบนี้ค่ะ ข้าวจะได้ไม่แตกแล้วก็หักนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะใส่แครอทลงไปเลยค่ะ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มประโยชน์ด้วยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เราจะผัดให้ข้าวแห้งดีเลยนะคะ จะเห็นว่าข้าวสีสวยมากเลยค่ะ จะเป็นสีเหลืองๆแล้วก็สีส้มของแครอทนะคะ ทีนี้ก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสนิดหน่อย ไม่ต้องทำรสจัดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินกับพริกน้ำปลาด้วย ทีนี้ก็ผัดจนข้าวแห้งดีเลยค่ะ ดูให้ข้าวแห้งเป็นเม็ดๆนะคะ แล้วก็ไม่เกาะกันค่ะ แบบนี้คือใช้ได้แล้วนะ นี่ค่ะ มันจะหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ ทีนี้เราก็จะปิดไฟเลย กระจายกระจายนิดหน่อยค่ะ ให้ทั่วกระทะ โอ้โห กลิ่นหอมมากเลย ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลย ตักข้าวผัดใส่จานเลยค่ะ ใส่จานเปลใหญ่ๆเลย เป็นเมนูที่ประหยัดแล้วก็สุดคุ้มมากๆเลยค่ะ วางต้นหอมลงไป แล้วก็มะเขือเทศ แตงกวาด้วยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับพริกน้ำปลาแบบนี้ค่ะ เมนูข้าวผัดไข่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
มาถึงการบ้านหรือภาระงานกันบ้างนะครับ ให้นักเรียนนะครับชวนผู้ปกครองนะครับทำข้าวผัดไข่ดูนะครับ แล้วถ่ายวิดีโอสั้นๆนะครับในการทำนะครับข้าวผัดไข่นะครับ ส่งทางไลน์ส่วนตัวนะครับ โดยสร้างชื่อเป็นอัลบั้มว่านะครับ การงานอาชีพ สิบ พจุดยจุดหกสี่ นะครับ ให้สร้างอัลบั้มใหม่ทุกครั้งนะครับ ในการส่งงานนะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับนักเรียน สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ